สวัสดีครับวันนี้นะฮะผมมีข่าวดีมาบอกเกี่ยวกับสี่ราศีที่ผมจะพูดถึงต่อไปนี้นะฮะ แล้วก็เกี่ยวข้องกับเรื่องเงินนะฮะล้วนๆเลยนะฮะ เราอาจจะได้รับเงินนะฮะ จากการช่วยเหลือจากโชคลาภนะฮะหรือแม้แต่ได้เงินมาแบบฟุกๆนะฮะ ทีนี้เรามาเริ่มต้นกันที่ราศีแรกเลยนะฮะ ราศีกรกฎครับ ครับช่วงนี้นะฮะคนที่เกิดในราศีกรกฎนะฮะคุณจะมีโอกาสได้รับโชคแบบไม่ทันตั้งตัวนะฮะโดยเฉพาะจากคนรอบตัวไม่ว่าจะเป็นเพื่อนสนิทหรือว่าครอบครัวนะฮะอาจจะนำข่าวดีเกี่ยวกับด้านการเงินมาให้นะฮะอาจจะเป็นเงินที่ได้มาจากการช่วยเหลือนะฮะหรือว่าได้เป็นของขวัญที่มีมูลค่าครับช่วงนี้นะฮะ เพราะว่าที่ผ่านมานะครับชาวราศีกรกฎนะฮะเอาใจใส่ผู้อื่นนะฮะ ช่วยเหลือผู้อื่นนะฮะเพราะฉะนั้นพลังงานดีๆที่เราให้เข้าไปนะฮะตอนนี้มันตีกลับมาแล้วนะฮะมันเป็นผลตอบรับนะฮะ เหมือนกับเป็นการตอบแทนในช่วงนี้ให้กับเรานะฮะ แล้วก็โอกาสที่คุณจะมีโชคมีลาภในช่วงนี้นะฮะ มีมากครับช่วงนี้นะฮะเพราะนั้นถ้าใครคิดจะเสี่ยงนะฮะ หรือใครคิดที่จะลงทุนเกี่ยวกับด้านการเงินช่วงนี้นะฮะ เหมาะครับ ลงทุนได้นะฮะ ราศีต่อไปนะฮะราศีที่สองนะครับ ราศีมังกรนะฮะ ครับช่วงนี้นะฮะเป็นโอกาสที่ดีมากๆนะฮะสำหรับชาวราศีมังกรนะฮะคุณทุ่มเทมากเท่าไหร่คุณอดทนมากเท่าไหร่นะฮะ ผลตอบแทนจะได้มาสูงมากๆนะครับในช่วงนี้นะฮะได้มาแบบเราคาดไม่ถึงนะฮะที่เกี่ยวข้องกับการทำงานนะ แล้วเรายังมีโอกาสนะฮะในช่วงนี้นะฮะ อาจจะได้รับโบนัสนะฮะ มากกว่าราศีอื่นๆด้วยนะฮะ เพราะฉะนั้นไม่ว่าใครที่ทำงานประจำนะฮะหรือว่าทำธุรกิจตัวเองนะครับช่วงนี้การเงินแบบฟุกๆนะฮะเข้ามาแน่นอนครับส่วนเกี่ยวกับโชคลาภนะฮะถ้าใครเป็นนักเสี่ยงหรือว่ากล้าที่จะเสี่ยงนะฮะช่วงนี้ลงทุนได้ครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะฮะ ก็เอาแค่หอมปากหอมคอนะฮะ แต่ช่วงนี้ลงทุนได้ครับ ต่อไปราศีที่สามนะครับราศีกันย์ครับ ช่วงนี้นะฮะชาวราศีกันย์นะฮะ จะพบเจอนะฮะช่องทางของการหารายได้นะฮะ โดยที่ ไม่ต้องลงทุนหรือว่าลงแรงเยอะนะฮะ ลงไปนิดหน่อยก็ได้มาแบบง่ายๆได้มาแบบฟุกๆนะฮะอันนี้ที่เกี่ยวข้องกับการทำงานนะฮะ อีกอย่างนะครับชาวราศีกันย์ในช่วงนี้นะฮะต้องกล้าที่จะเปิดใจนะฮะต้องกล้าที่จะเปิดรับกับสิ่งใหม่ๆที่เข้ามานะฮะเพราะว่าสิ่งใหม่ๆที่เข้ามามันจะเกื้อหนุนเรามากครับช่วงนี้นะฮะเกี่ยวข้องกับเรื่องงานเกี่ยวข้องกับเรื่องเงินนะฮะพลังงานเกี่ยวข้องกับการเงินดีมากๆช่วงนี้นะฮะ ส่วนถ้าเกี่ยวข้องกับโชคลาภนะฮะเสี่ยงได้เหมือนกันครับชาวราศีกันนะฮะใครที่เป็นนักลงทุนนะฮะหรือว่าอยากลงทุนที่เกี่ยวข้องกับเรื่องเงินนะฮะลงทุนได้ครับช่วงนี้นะฮะ เหมาะมากๆครับ ลงทุนแล้วมีกำไรแน่นอนนะฮะชาวราศีกันครับ ต่อไปราศีที่สี่นะครับราศีตุลนะฮะ ช่วงนี้นะครับชาวราศีตุลนะฮะโดยลักษณะของเราแล้วนะครับเรามีความสามารถพิเศษนะฮะในการสร้างความสัมพันธ์และมักจะได้รับ โชคจากคนรอบข้างครับ โดยเฉพาะนะฮะเกี่ยวข้องกับผู้คนที่เราได้ไปพบปะนะฮะหรือได้รู้จักกันใหม่ๆนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นในงานสังคมหรือว่าในสังคมออนไลน์นะฮะโอกาสที่เราจะได้พบกับคนที่นำพาโชคลาภมาให้เราช่วงนี้นะฮะมีสูงมากครับ แล้วมาแบบไม่คาดฝันนะฮะ บางครั้งนะฮะเพียงแค่เรามีอัธยาศัยที่ดีนะฮะแล้วก็รักษาความสัมพันธ์ที่ดีนะฮะ มันก็จะช่วยเกื้อหนุนกันแล้วนะฮะ เพราะฉะนั้นช่วงนี้นะฮะเป็นช่วงที่มีโอกาสทางการเงินที่น่าสนใจมากๆนะครับ เป็นช่วงที่ชาวราศีตุลนะฮะใช้เสน่ห์และความสัมพันธ์นะฮะเป็นตัวดึงดูดโชคลาภให้กับตัวเองนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นการงานหรือว่าเงินที่ได้มาแบบฟุกๆนะฮะหรือว่าได้มาแบบเสน่หานะฮะช่วงนี้นะฮะพลังงานราศีตุลดีมากๆครับ ครับแล้วนี่ก็เป็นสี่ราศีนะฮะ ที่ดวงเฮงมากๆในช่วงนี้นะฮะ ไม่ว่าเราจะลงมือลงแรงในการทำงานนะฮะก็จะได้ผลตอบแทนที่สูงมากๆหรือแม้แต่เอาเงินไปต่อเงินนะฮะก็จะได้เงินกลับมานะฮะช่วงนี้ถือว่าปังมากครับทั้งสี่ราศีนะฮะ ครับแล้วก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะฮะผมก็ต้องขอขอบคุณทุกๆกำลังใจนะฮะ ที่ช่วยกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามนะฮะผมก็ขอให้ทุกคนโชคดีมีความสุขมากๆนะครับและพบกันใหม่ ในคลิปต่อไปนะฮะ สวัสดีครับ